วันนี้ย่าตู่จะทำเมนูจานเด็ดนะคะ ผัดหอมญี่ปุ่น ใส่ไก่สับ ไข่ไก่ นะคะ ลองดูนะคะสูตรของย่าตู่ก็มี ไข่ไก่ เนื้อไก่สับ แล้วก็หั่นหอมญี่ปุ่นนะคะ เสร็จแล้วก็มีพริกค่ะ แก้เลี่ยนนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องเจียวกระเทียม ให้เหลืองและหอมเข้าไป เสร็จแล้วใส่ไก่ลงไปค่ะ อกไก่สับนะคะ ก็คือ ใช้อกไก่สับ เล็กน้อย เจียวไก่สับเสร็จก็ ใส่หน่อยนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่ แข็ง เสร็จแล้วย่าตู่ก็ จะตีไข่ลงไปเลยนะคะ สองฟองนะคะ เมื่อไข่สุก เราก็จะใส่ หอมญี่ปุ่นลงไปนะคะ แล้วถูกก็เอาใบด้วยนะคะ เพราะว่า สีสัน เพิ่มสีสันเข้าไป สุกนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซอส หอยนางรม หยอด ย่าตู่ใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นนะคะ นิดนึง หอมญี่ปุ่น พอสุกแล้วก็จะหวานนะคะ รสชาติก็หวาน อร่อยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชิมรสนะคะ ย่าตู่ก็จะสุดท้ายสุกแล้วย่าตู่ก็จะใส่พริก มีรสชาติเผ็ดนิดๆนะคะ หน้าตา ผัดหอมญี่ปุ่น ใส่ไข่และไก่สับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ อ่าลอง พร้อม จัดเสิร์ฟนะคะ หน้าตาอย่างนี้ ใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะ สำหรับย่าตู่สูตรย่าตู่ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ